ภัยพิบัติชุมชนที่เข้าร่วมอบรมทุกท่านครับ กับผมนายไมตรีจงไกรจักรผู้จัดการมูลนิธิชุมชนไทย ในนามคณะผู้จัดงาน ต้องขอขอบคุณหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดอบรมอาสาสมัครภัยพิบัติชุมชน เตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ หลักสูตร การบริหารจัดการภัยพิบัติชุมชนในครั้งนี้
ได้รับแจ้งจากฝ่ายฝ่ายเลย ฝ่ายสงเคราะห์ฝ่ายสงเคราะห์นะครับ ในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านเรือนของพวกเรานะครับ ได้รับการซ่อม
ประกาศประกาศ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
คือวันนี้เป็นการพัฒนาศักยภาพผู้นำ ในอาสาสมัครภัยพิบัติระดับชุมชน ซึ่งจะเป็นตัวแทนของเอ่อตัวแกนนำหลักของแต่ละจังหวัดนะครับที่มาจาก สิบหก จังหวัดที่มูลนิธิชุมชนไทยทำงานร่วมกับพี่น้องเครือข่ายในพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นการพัฒนาวันนี้ก็จะเน้นเรื่องหลักสูตรการบริหารจัดการ ในภาวะภัยพิบัติ ถามว่าทำไมเราต้องอบรมหลักสูตรนี้ เพราะว่า มันเป็นความสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องให้ผู้นำอาสาสมัครภัยพิบัติของเราเนี่ยเข้าหนึ่งก็คือเข้าใจหลักการบริหารจัดการในภาวะวิกฤต สอง เข้าใจบทบาทของหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าเวลาไปทำงานในพื้นที่เนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาทำแบบนั้น มันก็จะกลายเป็นเรื่องเอ่อความเข้าใจไม่ตรงกัน และจะมีปัญหาเรื่องการทำงานร่วมกันได้นะครับ ส่วนที่สามก็คือว่าเรื่องระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการในภาวะภัยพิบัติเนี่ยนะครับ มันจะเป็นหัวใจสำคัญหนึ่งที่จะนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการประสานงาน และสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ส่วนที่สี่ก็คือว่าเราการเชื่อมสัมพันธ์เครือข่ายกับหน่วยงานภาคี เช่น ปภหรือสสเขาเรียกอะไรสปช หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องเราจะเห็นบทบาท ของกันและกัน แล้วก็ในอนาคตก็จะมีแผนการทำงานร่วมกันในระดับพื้นที่ยังไง สุดท้ายก็คือว่าคนที่มาในวันนี้ก็จะเป็นผู้ที่จะไปขยายผลให้กับอาสาสมัครในพื้นที่ที่ตัวเองทำงานด้วยอย่างน้อยจังหวัดหนึ่งสี่ห้าสิบคนเนี่ยนะครับ ก็จะคนสามคนห้าคนที่มาวันนี้ก็จะไปเพิ่มเติมความรู้ให้กับอาสาสมัครของตัวเองในพื้นที่นะครับ ผมคิดว่าการ หลักสูตรการพัฒนาผู้บริการบริหารจัดการในภาวะวิกฤตในภาวะภัยพิบัติแบบนี้ครับ มันก็จะทำให้ประชาชน เข้าใจถึงข้อจำกัดบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายร่วมกันเพื่อไปหนุนเสริมกระบวนการรับมือภัยพิบัติและการบริหารจัดการภาวะภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่นั้นครับ
เปิดระยะหนึ่งช่วงแขนทั้งหมดจัดแถว ช่วงแขนครับแค่นี้ ให้ทำท่าเหมือนเดียวได้ไม่ได้ ได้ให้มีความตื่นตัวสักนิดหนึ่งทั้งหมดตั้ง
เป็นข้อมูลที่ตั้งนะครับที่ตั้งของหมู่บ้านชุมชนของเรานะครับ ทิศเหนือชื่ออะไรทิศเหนือติดอะไรทิศใต้ทิศอะไรทิศตะวันออกทิศอะไรทิศตกตะวันตกติดอยู่ติดต่อกับอะไรหมู่บ้านอะไรนี่เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับที่จะนำเข้านะครับ
ก็ได้เห็นถึง สภาพความพร้อมของอาสา การมีจิตอาสานะครับความตั้งใจ ในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะแลกเปลี่ยนครับเนื่องจากว่า แต่ละ คนเนี่ยมาต่างพื้นที่นะครับก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยเฉพาะในหัวข้อวิชาต่างๆที่จะได้มารู้เสริมในเรื่องทฤษฎี ของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของ ของ การจัดการในเชิงพื้นที่นะครับ คิดว่า อาสาสมัครกลุ่มนี้เนี่ยเดิมที่ที่ผมก็เคยได้สัมผัสนะครับก็มีความเข้มแข็งในการปฏิบัติงานในเชิงพื้นที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในชุมชน หลังจาก กลับไปในพื้นถิ่นก็น่าจะ มีการรวมตัวและก็การช่วยสังคมในการจัดการภัยพิบัติซึ่งนับวันที่จะมีภัยค่อนข้างเยอะแล้วก็ พื้นที่ชุมชนมีความสำคัญในการจัดการในเชิงพื้นที่ครับ